ท็อปฟอร์มค่ะยองแจGOT7นะคะ หลังจากที่ปล่อยมินิอัลบั้มเดี่ยว ชุดแรก Color From ARS ออกมาเมื่อวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ทั้งตัวอัลบั้มและเพลง Vibin นะคะ ก็ได้ขึ้นท็อปชาร์ตเพลงฮิตในหลาย ๆ ชาร์ตนะคะ และหลายประเทศอย่างรวดเร็วนะคะ ภายในเวลาเพียง 20 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ อัลบั้ม Color From ARS นะคะ ก็ทะยานไปรั้งอันดับ 1 บนชาร์ตเพลงฮิตของ iTunes ใน 26 ประเทศทุกทวีปนะคะ อาทิ อาร์เจนตินา ชิลี ตุรกี มาเลเซีย และไทยนะคะ เช่นเดียวกับเพลง Vibin นะคะ ก็ครองอันดับ 1 เพลงฮิตบนชาร์ต iTunes เช่นกันใน 21 ประเทศนะคะ เช่น อาร์เจนตินา โคลอมเบีย และสิงคโปร์นะคะ ส่วนในอเมริกานะคะ เพลง Vibin ก็รั้งอันดับ 1 บนชาร์ตเพลงฮิตของ iTunes ประเภทเพลง K-POP นะคะ ส่วนอัลบั้มอยู่ในอันดับที่ 2 นะคะ บนชาร์ตเพลง K-POP สุดฮิต ก็ทำเอาหนุ่มยองแจนะคะ รีบออกมาขอบคุณเหล่าอากาเซ่นะคะ ที่รักและสนับสนุนเขาอย่างท่วมท้นนะคะ พร้อมเผยเขาเตรียมงานอัลบั้มนี้หนักมากนะคะ ก่อนทิ้งท้ายด้วยการอ้อนให้เหล่าอากาเซ่นะคะ รอติดตามกิจกรรมอื่นๆของเขาด้วยเช่นกันนะคะ หลังจากนี้นะคะ ยองแจยังได้ประกาศข่าวดีเตรียมจัดกิจกรรม Video Call and Sign นะคะสำหรับแฟนๆทั่วโลกนะคะ รวมถึงเหล่าอากาเซ่ชาวไทยด้วยนะคะ อากาเซ่คนไทยที่อยากจะร่วมพูดคุยกับยองแจนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ดูคอนเสิร์ตได้เลยนะคะ โอเค คลิปนี้นะคะ ดิฉันขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก nineentertain.com นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับ Bye.